จากเด็กม.6 นะครับที่ไม่ได้มีทุนสู่ปัจจุบันการเป็น Trader Full time นะครับผมเจออะไรมาบ้างนะครับแล้วผมทำยังไง ฟังคลิปนี้ให้จบครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับว่าผมเจออะไรมาบ้างจากที่ม.6 นะครับที่ผมไม่ได้มีทุนเลยแล้วทำไมต้องเป็นม.6 แล้วจากที่ไม่ได้มีทุนตอนนี้นะครับผมอายุ 24 ปี ผมเป็น Trader Full time และเป็นโค้ชปั้นนักเทรดหลายๆคนถอนเงินนะครับหรือว่าเทรดทำกำไรในตลาดนี้ได้แล้วนะครับผมแล้วมาฟังกันครับว่าผมเจออะไรบ้างย้อนกลับไปนะครับในช่วงที่ผมเรียนม.6 เนี่ยนะครับช่วงนั้นนะครับเป็นช่วงที่ผมเริ่มศึกษานั่นเองนะครับแล้วผมเริ่มศึกษาได้ยังไงนะครับช่วงนั้นนะครับเป็นช่วงที่ผมเนี่ยนะครับกำลังจะเข้าสู่ มหาลัยนะครับผมก็เลยต้องหาเงินแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบศึกษาอยู่แล้วนะครับและผมเป็นคนที่ทำงานมา ตั้งแต่เด็กอยู่แล้วนะครับผมเคยทำงานอยู่นะครับที่ราชบุรีใครที่อยู่ราชบุรีนะครับจะเคยได้ยินร้าน ส้มตำที่มันชื่อว่าฟ้าใสไทยอีสานนะครับผมเคยทำงานอยู่ในที่ตรงนั้นนะครับเป็นเด็กเสิร์ฟก็คือ โดนคำดูถูกนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนนะครับหรือว่าคนรอบข้างนะครับม.6 เป็นช่วงที่ผมนะครับศึกษาอย่างจริงจังเพราะว่าผมต้องหาเงินเพื่อที่อยากจะไปเรียนต่อในมหาลัยคือตัวผมเองเนี่ยนะครับทำมาในเด็กเนาะก็เลยมีโอกาสได้เจอคนที่ประสบความสำเร็จก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับเขาบ้างส่วนใหญ่ก็จะเข้าหาได้ยากผมก็เลยใช้วิธีนะครับโดยการ ดู YouTube นะครับแล้วก็ศึกษาใน YouTube แล้วก็ฟังพอดแคสต์นะครับในพอดแคสต์เนี่ยนะครับก็จะมีการปลุกไฟเนาะนะครับก็จะมีการเล่านะครับว่าเขา มีความเป็นมายังไงนะครับประสบความสำเร็จได้ยังไงนะครับแล้วเขาทำยังไงสิ่งที่ผมเจอนะครับสิ่งที่ผมแกะได้เวลาผมฟังพอดแคสต์ของทุกๆคนนะครับผมจะแกะได้อย่างหนึ่งคือส่วนใหญ่แล้วเขาจะมีความเกี่ยวข้องกับ หุ้น นะช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมได้ยินหุ้นครั้งแรกแล้วผมก็เริ่มไปศึกษาหุ้นนะครับแล้วก็เลยยังติดตามดูว่าเอ้ยหุ้นเนี่ยมันคืออะไรมันทำกำไรได้ยังไงนะครับมัน work ไหม นะครับแล้วเราเนี่ยจะทำได้ไหมนะครับในช่วงนั้นผมยังเพิ่งจะ18เนาะยังอยู่ในม.6 นะครับก็ทำได้แค่ศึกษาครับพอผมศึกษาไปเรื่อยๆเนี่ยสิ่งที่ผมได้ก็คือถ้าเราอยากจะรวยจากหุ้นนะครับเนี่ยจะกำไรเยอะในหุ้นเนี่ยนะครับ เราต้องมีทุนที่มันเยอะมากถ้าเรามีทุนน้อยโอกาสที่เราจะโตในหุ้นเนี่ย มันน้อยมากนะครับยกตัวอย่างเช่นคุณดิว นะครับถ้าคุณอยากจะรวยเหมือนคุณดิวนะครับร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านเนี่ยคุณมีแค่ล้านหนึ่งเนี่ยแล้วคุณไปลงทุนกับหุ้นเนี่ยคุณไม่สามารถที่จะรวยได้เลย นะครับสำหรับผมผมคิดว่าไม่สามารถที่จะรวยได้เลยแล้วมันยากมากฉะนั้นผมไม่สามารถทำได้เพราะว่าตัวผมนั้นไม่มีทุนและทุนน้อยมาก นะครับผมก็เลย เลิกนะครับไม่ได้สนใจไปทำอย่างอื่นนะครับช่วงนั้นผมเริ่มทำออนไลน์นะครับก็เลยเป็นแอดมินนะครับขายของออนไลน์พอผมจบม.6 เนี่ยผมก็ได้มีเงินเก็บบ้างนะครับแล้วที่สำคัญคือผมได้ทุนเรียนด้วยหลังจากนั้นนะครับคือช่วงที่ผมจบม.6 แล้วเห็นไหมครับในช่วงม.6 เนี่ยผมไม่ได้มีทุนแต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนคือต่อให้ผมไม่มีทุนเนี่ยผมก็ศึกษาต่อให้ผมไม่มีทุนแต่ผมยังมีโทรศัพท์ นะครับยังมีเน็ตนะครับผมสามารถเปิดดูได้หาความรู้ได้นั่นคือกำไรที่ผมได้ครับ โอเคไหมฉะนั้นผมอยากจะบอกทุกคนนะครับที่ฟังมาถึงตอนนี้นะครับต่อให้วันนี้คุณไม่ได้มีทุนแต่คุณยังเล่นโทรศัพท์อยู่คุณสามารถเลือกได้ครับว่าคุณจะฟังอะไรจะศึกษาอะไรทีนี้เรามาฟังกันต่อนะครับหลังจากที่ผมจบม.6 แล้วผมกำลังขึ้นมหาลัยเนี่ยช่วงนั้นโควิดมา ผมก็เลยได้ทำงานแค่แอดมินยังขายของอยู่นะครับช่วงนั้นของยังขายได้แต่หลังๆนะครับพอโควิดมันหนักขึ้นเนี่ยของเริ่มขายไม่ได้แล้วครับเพราะว่าทุกที่ของแพง นะครับทุกคนหยุดทำงานนะครับรายได้ทุกคนน้อยลงทีนี้ผมก็กลับมาศึกษาอีกรอบหนึ่งหุ้นอะไรพวกนี้แต่ผมไปสะดุดคลิป ที่สอนในเรื่องของเกี่ยวกับ Forex นะครับไม่รู้ว่าหลงเข้าไปได้ไงเนี่ยแต่ว่ามันสอนเกี่ยวกับพวกกราฟเนี่ยผมเห็นกราฟเนี่ยผมก็เลยกดเข้าไปดูในคลิปเนี่ยสอนในเรื่องของเกี่ยวกับ Forex ผมก็เลยดูไปเรื่อยๆนะครับเขาจะมีการบอกว่าเฮ้ยถ้าเราเทรด Forex เนี่ยนะครับเนี่ยเราสามารถที่จะลงทุนจำนวนเงินที่มันน้อยแล้วมันสามารถที่จะงอกให้เราใหญ่ได้เราสามารถรวยจากการเทรดได้เฮ้ยผมฟังแล้วผมรู้สึกมีไฟก็เลยศึกษาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนวันหนึ่งนะครับรู้สึกว่าตัวเองพร้อม <laughs> รู้สึกว่าตัวเองพร้อมนะครับก็เลยเอาเงินจากที่เป็นทุนเรียนนะฮะหรือเอาเงินจากที่ขายของออนไลน์เนี่ยมาก้อนหนึ่งแล้วผมก็เปิดพอร์ต100เหรียญ แล้วก็ได้เข้าไปเรียนในกลุ่มต่างๆในกลุ่ม LINE นะใน Zoom นะครับในกลุ่มฟรีในกลุ่ม Signal ได้มีโอกาสเข้าไปเทรดตามเขาสิ่งที่เกิดขึ้นคือผมเทรดแล้วผมพอร์ตแตก ผมจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยนะครับพอร์ตที่ผมแตกคือ ผมไปเทรดบิตคอยน์ครับไม่ได้ไปเทรดตามคู่เงินไม่ได้ไปเทรดตามทองคำแต่ผมไปเทรดบิตคอยน์นะครับราคาบิตคอยน์ขึ้นไป2ล้านตอนนั้นพอร์ตผมแตกนั่นเลยคือจุดเริ่มต้นในการเทรดครั้งแรกแล้วทำให้ผมเนี่ยท้อ นะครับแล้วผมก็ไม่ได้ยอมแพ้ครับเอาเงินจากที่ทุนเรียนกับ ที่ผมขายของออนไลน์ได้นะครับมาเทรดต่อก็ยังเสียอยู่ นะครับแต่มันเสียช้าลงแต่ก็ยังเสียแล้วก็พอร์ตแตกเหมือนเดิมหลังจากนั้นมันก็แตกไปเรื่อยๆนะครับจนทุนผมเนี่ยหมดแล้วนะครับต่อให้จะมีก็มีแค่กินแหละนะไม่สามารถที่จะเอามาเทรดได้แล้วผมก็เลยหยุดไปเลยนะครับหยุดแบบไม่ได้เทรดเลยแต่ว่าการเทรดก็ไม่ได้หายไป เพราะอะไรครับทุกครั้งที่ผมเข้าไปใน YouTube ทุกครั้งที่ผมถ่ายฟีด Facebook นะครับทุกครั้งที่ผมเล่นอะไรก็แล้วแต่มันจะขึ้นฟีดผมใครที่เป็นสายโซเชียลนะครับจะรู้อยู่แล้วว่าเวลาเราสนใจอะไรนะครับมันก็จะขึ้นฟีดของเรานั่นแหละครับมันไม่ได้หายไปจากชีวิตผมเลยจนวันหนึ่งนะครับมันก็จะมีคลิปคลิปหนึ่งขึ้นมาผมก็ได้มีโอกาสกดเข้าไปดูนะครับก็สอนในเรื่องของการเทรดในช่องของเขาเนี่ยนะครับ ลิงก์เป็น playlist เลยนะครับ จะมีตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ สอนเทรด1 2 3 4 5 6 7 8 ไปเลย ผมก็เริ่มเรียนตั้งแต่คลิปที่ 1 นี่เราฟังไปเรื่อยๆนะครับ เรียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะเริ่มตั้งแต่พื้นฐานนะครับ การใช้แอปdemand supply อะไรพวกนี้นะครับ รวมถึงทัศนคตินะสิ่งที่ต้องเจอในตลาดนู่นนี่นั่นนะครับสิ่งที่เขาพูดมาสิ่งที่เขาทำไว้ในคลิปวิดีโอเนี่ยนะครับทำให้ผมคิดได้ครับว่าเฮ้ย มันจริงว่ะเฮ้ยเขารู้ได้ไงวะนะครับเฮ้ยเราก็นึกย้อนกลับไปในช่วงที่เราเทรดครั้งแรกในช่วงที่เราเอาเงินมาเทรด มันก็ทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยตอนนั้นเราไม่ได้ตาม sig เลยนี่ว่าทั้งหน้าที่ใจของเราครับอยากจะไปตาม sig ด้วยซ้ำเฮ้ยเราไม่ได้เทรดตามแผนนี่หว่าทั้งนั้นที่เขาเทรดเขาส่งแผนให้เราเขาเทรดตามแผนทั้งนั้นที่เขาบอกให้เรา sell ทำไมเราไม่ sell ทั้งนั้นที่เขาบอกให้เรา cut ทำไมเราไม่ cut นั่นแหละครับมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วจริงๆมันผิดที่ผมเอง เนี่ยผมโลภเองผมไปเทรดเองผมลงสนามเองผมไม่ฟังใครผมคิดว่าผมเก่งแล้ว ผมก็เลยกลับมาเรียนใหม่ หาทุกช่อง สอนให้เนี่ย0 ถึง 100ผมเรียนหมด SMC อะไรพวกนี้แต่มันจะมีเรื่องนึงที่ผมไม่เรียนนะครับนั่นก็คือ ในเรื่องของ e-web ผมจะไม่เรียนนะครับคือผมเรียนแล้วผมไม่เข้าใจทุกวันนี้ผมก็ยังไม่เอาไม่เข้าใจไม่เอานะครับผมก็หาความรู้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วพอวันหนึ่งนะครับผมก็ยังไม่มีทุนนะครับแต่พอวันหนึ่งผมกลับมาเทรดเนี่ยผมเทรดผ่านบัญชี demo ครับ แต่ผมปรับ นะครับในช่วงก่อนที่ผมเคยฝึกเทรดเนี่ยนะครับผมใช้พอร์ตหมื่นเหรียญ 50,000 เหรียญล้านเหรียญคือเทรดยังไงก็กำไรครับบัญชี demo ผมก็เลยเริ่มใหม่ที่บัญชี demo โดยการปรับพอร์ตให้มันเท่ากับจำนวนเงินทุนของเราแล้วก็ปรับหลอดให้มันเล็กคือ 0.01 หลังจากฝึกไปเรื่อยๆนะครับมันก็ผลตอบรับมันก็ดีนะครับแล้วผมก็ไม่ได้เทรดบ่อยก็เลยลงเงินจริงครับตั้งแต่วันนั้นนะครับจนถึงวันนี้เนี่ยมันทำให้ผมรู้ว่าการเทรดมันสามารถทำกำไรได้จริงและผลการเทรดของผมคือกำไรมากกว่าเสียตั้งแต่วันนั้นนะครับจนถึงตอนนี้เนี่ย6 ปีเนี่ยนะครับสิ่งที่ผมได้รับรู้คือคุณไม่จำเป็นที่จะต้องชนะทุกไม้นะครับทุกวันนี้ผมเทรดไม่ได้ชนะตลอดนะครับทุกคน ผมแค่ได้มากกว่าเสีย แค่นั้นเอง นะครับหลังจากวันนั้นเนี่ยผมเทรดมาเรื่อยๆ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 แล้วมันก็ยังมีข้อผิดพลาดอยู่บ้างเพราะว่าความรู้มันตีกัน นะครับผมมาถึงจุดที่ความรู้มันตีกันนั่นก็คือเรื่องนี้ไปตีกับเรื่องนั้นนะครับ demand supply ไปตีกับ indicator นะครับงั้นผมก็เลยต้องปรับวิธีการเล่นจนถึงปัจจุบันนี้นะครับผมจะเทรดสไตล์ของผมคือ ดูแค่โซน indicator เอาไว้ประกอบ นะครับทุกวันนี้ก็เลยเทรดได้ เนี่ยมากกว่าเสียและทุกวันนี้ผมก็ยังเปิดกลุ่มนะครับสอนเทรดพาเทรดสดๆด้วยและปั้นนักเทรดนะครับที่จากไม่เคยไปเลยนะครับจนเทรดเป็นไม่ว่าคนจะเป็นคนที่อายุมากหรืออายุน้อยคนที่อายุมากนะครับผมก็สอนมาแล้วนะครับอยู่ที่ว่าเราอยากจะเรียนรู้หรือเปล่าแค่นั้นเองจากวันนั้นจนถึงวันนี้นะครับสิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนนะครับ ต่อให้เราไม่ได้มีทุนเลยแต่เรายังมีมือถือเรายังมีเน็ตเรายังมีโซเชียลเราสามารถที่จะเรียนรู้ได้และผมจะบอกคือกำไรของมันคือความรู้ ความรู้ที่เราได้จากตอนนั้นเนี่ยผมเอามาใช้ตอนนี้ และสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือผมสามารถที่จะพาทุกคนเทรด ผมสามารถปั้นนักเทรด เห็นไหมครับ ใครที่ฟังคลิปนี้อยู่แล้วยังรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองก็ไม่ได้มีทุน ตัวเองมีทุนน้อย ศึกษาหาความรู้ demo มีเทรดไปเลยครับ ต่อให้ไม่ใช่เงินจริง แต่มันได้ความรู้ มันได้ฝึก มันได้backtest โอเคไหมครับ นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของผม จากคนที่ไม่ได้มีทุนอยู่แล้วนะครับ แล้วผมเอาทุนจากทุนศึกษากับเงินที่ผมหาได้จากการทำออนไลน์ ก็เลยเอาเงินก้อนนั้นมาเริ่มนะครับ แล้วจนมันโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนมาถึงทุกวันนี้ที่ผมสามารถที่จะเป็น Trader full time โดยที่ผมไม่ต้องขอเงินใครนะครับไม่ต้องขอเงินพ่อแม่ แล้วสามารถยืนอยู่ด้วยตัวเองได้แล้ว ใครที่ฟังคลิปนี้นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ สู้กับมันนะครับ ตั้งใจทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทรดหรือว่าเรื่องอื่นๆ ผมเชื่อว่าคุณทำได้นะครับ ขอแค่มีความเชื่อก็พอเป็นกำลังใจทุกคนนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปถัดไปครับผม